สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ ลูกค้านะคะที่หารถครอบครัวนะคะ ครอบครัวใหญ่ต้องดูคันนี้ เพราะว่าเป็นรถที่ไมล์น้อยแล้วก็ราคาพิเศษนะคะ ต้องไวกันเลยทีเดียว นี่เลยค่ะ Hyundai H-1 Deluxe นะคะ เป็นตัวท็อปสุดในของ 11 ที่นั่งนั่นเอง และเป็นปี 2014 เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉมนี้แล้วนะคะ อันนี้จะตรงโฉมเลยไม่ได้ไปแต่งเพิ่มอะไรนะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้านอน แล้วก็นะคะจะเป็นเครื่อง A2 แล้วนั่นเอง จะเป็นเครื่อง A2 175 แรงม้าแล้วนะคะ และคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอด การบอกแล้วว่าคันนี้นะคะ สวยๆ ไมล์น้อยๆ และได้สีสวยมากๆ สีนี้นะคะ การต้องขอบอกเลยว่ามาแล้วนะคะ ลูกค้าการหาสีนี้กันเยอะมาก จะเป็นสีน้ำตาลมันเหมือนสีน้ำตาลโอวัลตินนั่นเองนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเฉพาะของฮุนไดที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย และเดี๋ยวการจะพาลูกค้ามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะน่าใช้ขนาดไหนสำหรับลูกค้าที่กำลังหาฮุนไดนะคะ มาดูกันให้ไวเลยนี่เลยนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้านอนนั่นเองนะคะ เป็นโฉมของปี 14-15 นะคะ แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นตัว Deluxe หรือว่าเป็นตัวท็อปของ 11 ที่นั่งนั่นเอง คันนี้นะคะ การต้องบอกก่อนว่าจะเป็นป้ายทะเบียนฟ้านะคะ เพราะว่าเขาเป็นรย2นั่นเอง นี่มาดูเลยสีสวยๆแบบนี้ ความสวยของสีนะคะ การพูดเลยนะ การให้เลย 97-98% สีสวยมากๆสะเก็ดหินอะไรคือน้อยมากๆจริงๆนะคะ แล้วตัวแม็กนะคะ นี่ จะเป็นแม็กลาย two-tone สวยๆแบบนี้เลย โครเมียมสลับกระดำยางนะคะ จะเป็นยางใหม่ปี 2022 เป็นของโอตานินั่นเองนะคะ โอ้โห ยางสวยๆ ยางใหม่ๆอีกแล้วนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว นี่ลูกค้าเห็นไหมคะ โห ใหม่มากนะคะ การไล่ให้ดูเลยนะคะ ความสวยของสีนะคะ นี่ลูกค้าท่านใดที่หารถฮุนไดอยู่ราคาดีๆ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ ท้ายคลิปจะมีราคาพิเศษให้แน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเขาเป็นตัวท็อปสุดในส่วนของ 11 ที่นั่งก็คือ Deluxe นะคะ จะมาพร้อมด้วยกล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ด้วยนะคะ แล้วเวลาเปิดก็ง่ายนะคะ เวลาเปิดข้างหลังนี่คือแบบมันจะดีดขึ้นเองเลยลูกค้า เดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ นี่คันนี้นะคะข้างอันนี้จะเป็นฝากระโปรงหลังนะคะ ไม่มีไขเดิมๆนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วภายในนะคะจะเป็นภายใน 11 ที่นั่งนั่นเอง แล้วนะคะเบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะเบาะหนังสีครีมสีเบจส่วนเบาะแถวหลังเนี่ยฮุนไดเนี่ยเขาจะไม่ใช่แบบว่าพับนะคะ เขาจะใช้เป็นวิธีการเลื่อนนะคะ ก็คือ นี่พับตัวที่นั่งใช่ไหมคะ เห็นไหมคะลูกค้าพลาสติกยังห่ออยู่เลย นี่แล้วเราก็เลื่อนนะคะ เราสามารถเลื่อนไปได้สุดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรางของเขาแล้วเราก็สามารถไว้ของได้เลยนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยภายในจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในนะคะ การพูดได้คำเดียวว่าคันนี้ภายในใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวการสตาร์ทให้ฟังเลยนะคะ นี่เครื่องแน่นมาก เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล A2 แล้วนะคะ 175 แรงม้าการขอย้ำเลยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังทั้ง 11 ที่นั่งมาเริ่มกันเลย ส่วนอันนี้นะคะ เราสามารถไว้ชากาแฟได้ หรือจะนี่นั่ง 3 คนก็ได้นะคะ แล้วเบาะนี่คือเบาะเดิมๆนะคะ จากป้ายแดงทั้งหมดนะคะ ใหม่กิ๊บมากๆการไล่ให้ดูเลยนะคะโอ้โห สภาพคือค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ด้วยประตูอะไรก็คือโอ้โห สภาพแบบว่าให้ลูกค้าดูเองเลยนะคะ นี่แล้วนะคะนี่คอนโซลอะไรไม่มีขาดไม่มีแตกเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งการต้องบอกลูกค้านะคะสำหรับ ฟิล์มนะคะ การติดใหม่ให้รอบคันนะคะ 40-60 ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ การติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันแล้วนะคะ อันนี้คือพิเศษจากการเลยนะคะแล้วหน้าจอ จะเป็นหน้าจอเดิมนะคะ จะเป็นหน้าจอเดิมของเขาเลยนี่ ก็จะมีระบบนำทางนะคะ วิทยุนะคะ ใส่แผ่น CD ได้เลยนะคะ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์อะไรได้เลยนะคะ นี่เราจะไปไหนมาไหนสามารถกดในส่วนของ Navigator ได้เลย นี่เป็นแอร์นะคะแอร์สามารถปรับเองได้เลยตรงนี้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแอร์หลังนะแอร์หลังก็คือเราสามารถที่จะปรับเองก็ได้นะคะ ให้คนข้างหลังปรับเอง ลูกค้าดูลายไม้นะคะ อะไรค่อนข้างใหม่เลย ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นนี่การให้ดูเลยนะคะไมล์น้อยมากๆนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะนี่โอ้โห อุปกรณ์อะไรคือครบมาก กระจกมองข้างก็คือปรับไฟฟ้าแล้วก็มี central lock แล้วด้วยสำหรับแถวที่ 2 ของ Hyundai นะคะ คันนี้การอยากให้ดูเลยเบาะนะคะ ทั้ง 4 แถวนะคะ ไม่มีขาดไม่มีแบบว่ายับเลยนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็น Hyundai นะคะ ก็คือสามารถหมุนได้ 180 องศาก็คือแถวที่ 2 นั่นเองนะคะ ลูกค้าพับแถวกลางแล้วก็หมุนได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะเข้าแถวที่ 3 ที่ 4 อะไรได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวการใจกล้องแพนแถวที่ 3 ให้ดูเลยนะคะ ว่ามันใหม่ขนาดไหน การพูดเลยว่าคือสภาพนี่คือไม่รู้ว่าเป็นปี 14 หรือเปล่านะคะ โอ้โห ใหม่กิ๊บมากๆ แล้วเวลาขึ้นก็ง่าย เขามีที่จับนะคะ แล้วเบาะของ Hyundai การพูดเลยว่าสามารถนั่งได้ทั้ง 11 ที่นั่งจริงๆนะคะ เพราะว่าภายในของเขากว้างมากๆ แล้วรุ่น Deluxe เนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยทีวีเพดานด้วยนะคะ ทีวีเพดานการต้องบอกก่อนว่าห้ามเอามือไปง้างนะคะ เขาจะเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ นี่หน้าจอคือพลาสติกยังห่ออยู่เลยนะคะ เวลาปิดใช้มือปิดแน่ แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารุ่นนี้อยู่ การพูดเลยว่าคันนี้ต้องไว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ 1. ไมล์น้อยมาก ไมล์เพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็นะคะ สีก็สวยนะคะ สีนี้ยอดนิยมมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้ตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ เบาะภายในก็จะเป็นสีเบจสีครีม แล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นครอบครัวใหญ่การพูดเลยว่ามันนั่งไปเที่ยวได้ในรถคันเดียวจริงๆนะคะ หรือลูกค้าที่อยากจะเอาไปค้าขายถอดเบาะออก แล้วก็ค้าขายก็ได้นะคะ หรือลูกค้าที่อยากจะไปใส่วีลแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เดินไม่ได้นะคะ สามารถเอารุ่นนี้ไปใส่วีลแชร์ได้สบายเลยนะคะ หรือจะไปเปลี่ยนเป็นเบาะ VIP 7 ที่นั่ง อันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ รถตู้แบบนี้มันอเนกประสงค์มากๆนะคะ แล้วมันก็ได้รับความหรูหราจริง เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปดูราคาโปรโมชั่นที่การจะให้ บอกเลยว่ามันโอ้โหจัดหนักจัดเต็มแน่นอนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ คันนี้เปิดง่ายค่ะ เพราะฝากระโปรงเขาจะค่อนข้างเล็กนะคะ นี่ ให้ดูเลยไล่ไปเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คไม่มีไขฝากระโปรง ด้านในต้องด้านกว่าสีด้านนอกนะคะ แล้วก็ที่กันความร้อนคันนี้ใหม่มากๆนะคะ โลโก้อะไรทุกอย่างยังอยู่ทุกจุดนะคะ นี่เครื่องนะคะ อย่างที่การบอกเครื่องไม่มีสั่นไม่มีเสียงแก๊กๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองนะคะ นี่สภาพค่อนข้างใหม่กันเลยนะคะ คือให้ลูกค้าดูเลย แล้วแบตนะคะ นี่ลูกค้าดูเลยแบตใหม่นะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนเลยนะคะ เมื่อต้นปีนี้เองโอ้โหรถสวยแบตใหม่นะคะยางก็ใหม่นะคะ สภาพรถก็คือสภาพดีมากๆ แล้วคันนี้นะคะ การจะบอกลูกค้าเลยว่านะคะ การขอย้ำว่าคันนี้จะเป็นรถบ้าน 100% ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ และจะขอรับประกันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ รับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% เล่มไม่เคยสูญหาย อันนี้การรับประกันเป็นหนักแน่นเลยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นตัวท็อป Deluxe ปี 2014 และการขอย้ำเลยว่าราคาต้องพิเศษเท่านั้นนะคะ เพราะคันนี้การตั้งขายเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเอารถสวยๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้ไปใช้เลย และสำหรับลูกค้าที่สนใจ การพูดเลยว่าโปรโมชั่นที่จัดหนักจัดเต็มนะคะ ที่ลูกค้าบอกเลยว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆ นั่นก็คือลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ การให้ไปเลยส่วนลด 10,000 บาทนะคะ คันนี้จะเหลือเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพราะการจะมีของแถมขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การพูดได้คำเดียวว่าพิเศษมาก เพราะคันนี้นะคะ ฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะ ขับรถกลับบ้านได้เลย การให้น้ำมันเต็มถังไปด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษไม่แพ้กันเพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 14,000 บาทต่อเดือน สูงสุดกันไปเลย 7 ปี และดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะคะ โอ้โห ดอกเบี้ยนี่คือสูสีกับรถใหม่จริงๆเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ง่ายเพราะว่านะคะลูกค้านะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดูรถ การมีบริการนะคะไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติ รับรถได้ทันทีจะเข้ามารับที่ร้าน หรือจะให้การส่งก็ได้นะคะ พูดเลยว่า ได้ทั้งหมดฟรีมีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆ เพียงแค่ inbox เข้ามาหากันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าบอกว่าคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้าน ว่าสีนี้สวยๆ แบบนี้ไมล์น้อยๆ แบบนี้จะสภาพแบบไหนเข้ามาเลยนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า Lion Car รถมือ 2 ภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จะออกรถกับเรานะคะ ซื้อรถกับเราการพูดได้เลยว่า การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ ลูกค้าจะได้รับรถสวยๆ สภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ